สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้เป็นรถบ้านสวยๆเลย มือเดียวป้ายแดง เป็นตัวท็อปครับ สภาพนางฟ้าเลยนะครับคันนี้สวยงามมาก Honda City Type Z ปี สองพันหนึ่ง เกียร์ออโต้ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ภายนอกสวยเงางาม เป็นสีเดิมโรงงาน เคลือบแก้วมาให้แล้วด้วยนะครับ สวยเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลย ภายในก็สภาพดีสะอาด เป็นเบาะผ้าสวยหรู ขายเงินสดที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ คันนี้รถสวยๆคุ้มค่าคุ้มราคา เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ ใช้น้ำมันล้วนๆครับ ไม่แก๊ส เครื่องสดๆเลยนะครับ เชื้อเพลิงเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า กระจกไฟฟ้าทั้ง สี่ บาน ประตูระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครับ แม็กเลนโซ่ รอรอบอดี้เดิมครับ หน้าเดิม หลังเดิม ไม่มีชนหนัก ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆ ภายนอกสวยเงางามทั้งคันครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้าน คันหน้า ไม่มีรอยชนหนักนะครับ เครื่องสะอาดสวยเงากริบ ภายในก็สวยเช่นกัน เบาะผ้าครับ สวยสะอาด สวยหรูดูดี ช่วงล่างแน่น เลี้ยวไม่ดัง นั่งนิ่มนวล เล่มทะเบียนพร้อม ภาษี หกเจ็ด นะครับ พฤศจิกา หกเจ็ด ใช้กันยาวๆเป็นปลายปี ห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังครับ ท่านใดสนใจสามารถไปดูไปทดลองขับกันได้ พิกัดดูรถอยู่มีนบุรี โรงพยาบาลคลองสามวา ถนนนิมิตรใหม่ หมู่บ้านเอื้อสุขหนึ่งครับ สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลย นัดดูรถ นัดทดลองขับ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สายตรงถึงผู้ขายได้ตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะครับ สวยครบคุ้มอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้รถมือเดียวป้ายแดงด้วย เจ้าของดูแลไว้เป็นอย่างดี สวยเดิมโรงงาน สะอาด เบาะผ้านี่ฟูๆนะครับ ไม่ขาดไม่แฟบ ไม่โทรม สวยทั้งภายนอกภายในครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ คันนี้คุ้มๆ สวัสดีครับ